กามินโดนถล่มเละลงคลิปเต้นฉ่ำหลังแน็กประกาศแยกย้ายแค่วันเดียวค่ะ
A one, a two, a one, two, three, four. 내 맘에, 가 선배 맘에, 선배 맘.
เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยรู้สึกไม่ดีไปตามๆกันเลยนะคะเมื่อแน็กชาลีออกมาประกาศว่าแยกย้ายกับกามินด้วยสีหน้าเนี่ยเศร้าซึมเลยคุณผู้ชม ยอมรับว่าฝ่ายหญิงเนี่ยกลับเกาหลีใต้ไปแล้ว ซึ่งพอกลับไปเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อทางแน็กชาลีอีกเลยแน็กบอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้คุยกันมาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าๆแล้ว ด้านแน็กก็ยอมรับนะคะว่าเสียใจมากๆ เพราะที่ผ่านมานะคะก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดมาตลอด ซึ่งต่อจากนี้ทางแน็กเนี่ยบอกว่าจะไม่ออกมารับผิดชอบอะไรคนเดียวอีกแล้วค่ะ ในขณะที่หนุ่มแน็กเนี่ยกำลัง hurt หนักเลยคุณผู้ชมแฟนๆเนี่ยก็อยากจะให้สาวกามินเนี่ยออกมาชี้แจงอะไรบ้าง ก็ไม่อยากจะฟังความข้างเดียวนะคะแต่ว่าผลปรากฏว่าหลังจากที่กามินมีการเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยโหงานนี้เนี่ยกลายเป็นดราม่าสนั่นเลย เพราะว่าในอินสตาแกรมค่ะกามินเนี่ยได้เคลื่อนไหวล่าสุดในการลงคลิปผู้ชมเป็นคลิปที่เต้นสนุกสนานดูมีความสุขเลยนะคะไม่ได้มีการออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะ ก็ทำเอาทัวร์เนี่ยลงหนักมากเลย เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมองว่าการที่กามินทำแบบนี้นะคือการไม่แคร์ความรู้สึกของแฟนๆแล้วก็แน็กชาลีเลย แล้วก็คงจะไม่กลับมาไทยอีกแล้วด้วย ส่วนงานนะคะที่เป็นงานคู่ที่รับไว้เนี่ยแน็กก็ต้องรับผิดชอบค่าปรับเพียงแค่คนเดียว ซึ่งหลายๆคนมองว่ามันไม่แฟร์ค่ะ ด้านคนไทยเนี่ยก็ช่วยออกมาปรามกันนะคะว่าต่อไปนี้เนี่ยคนไทยเห็นแบบนี้ก็ควรจะเลิกติ่งได้แล้ว ควรจะสนับสนุนคนไทยด้วยกันเองจะดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยคุณผู้ชมว่าเขาเนี่ยมาถล่มกามินกันว่าอะไรบ้างนะคะคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าเธอ happy มีความสุขอยู่บนความทุกข์ของชาลีค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าสาวกามินหน้าเงินหวังว่าสักวันคุณจะกลับสู่รากเหง้า โดยไม่เหลือเงินแม้แต่บาทเดียว ฉันผิดหวังในตัวคุณ คุณจะหลอกเราไม่ได้อีกต่อไปค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าเพื่อนของฉันบอกว่าผู้หญิงเกาหลีเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว ฉันเลยก็ไม่เชื่อนะในวันนั้น แต่ว่าในวันนี้เนี่ยฉันเห็นแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง ผู้หญิงเกาหลีส่วนใหญ่นิสัยไม่ดีโดยธรรมชาติค่ะ คนต่อมาก็บอกว่ากามินรอวันสู่สภาพเดิมได้เลย ถ้ากระแสคนไทยไม่เยอะเหมือนเก่า มีหรอที่เกาหลีจะจ้างงาน ที่จ้างงานเนี่ยก็เพราะขายงานให้คนไทยได้เหอะ จะรอดูค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าชัดเจนแล้วนะทุกคน โพสต์รูปที่เขาเคยปักหมุดเนี่ยเขาลบออกไปแล้ว เหลือแต่โพสต์รูปคู่ที่เป็นงานที่ยังไม่สามารถลบออกได้ การไม่ออกมาพูดตรงๆ ก็เพราะว่าอะไรล่ะ แฟนคลับบางคนเนี่ยก็น่าจะเข้าใจได้นะ เพราะว่าห่วงฐานแฟนคลับที่ยัง in love อยู่ ถึงขั้นที่ผู้จัดการปูเนี่ยออกมาบอกเลยนะ ว่าน้องไม่แจ้งรายละเอียดว่าจะกลับมาไหมเนี่ยแค่นี้เนี่ยก็รู้แล้วรอดู feedback ได้เลยค่ะ ชาวเน็ตคนต่อมาค่ะบอกว่าคนไทยเนี่ยก็หยุดเปย์นางสักทีนะ จะคอยดูว่าถ้าไม่มีคนไทยเปย์แล้วจะมีเอเจนซี่ที่ไหนเนี่ยอยากจะเอานางมาร่วมงานอีกไหมค่ะ คนต่อมาเขาบอกว่าจบแล้วมาหาผลประโยชน์จากไทยเรียบร้อย ล่าสุดนะทางเอเจนต์เนี่ยก็มาเปิดที่ไทยชื่นชมเลย แต่ว่าน่าสงสารชาลีและครอบครัวที่ให้ความจริงใจด้วยค่ะ มาเขาบอกว่าไม่รักก็ไม่ผิดนะคะ แต่ว่ามาหลอกตอนอยู่เมืองไทยเนี่ยเรียกที่รักทุกคำเลย แทบจะสิงร่างผู้ชายอยู่แล้ว และพอกลับเกาหลีเนี่ยก็กลายมาเป็นอีกคนนึง อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหลอกใช้ค่ะมันไม่น่ารักเลย คนต่อมาค่ะก็บอกว่าตอนรักกันนะเห็นกัดแขนกันนัวเนียอย่างกับรักกันมากเลย นี่คือการแสดงเหรอ และนี่ก็คือการสตอระดับโลกเลยนะ คนต่อมาบอกว่าคนไทยก็หลอกง่ายจริง ๆ อย่างที่เขาว่านั่นแหละ เข้าไปเปย์กันไม่ลืมหูไม่ลืมตา พวกเกาหลีเนี่ยมันก็เลยขยันทำคอนเทนต์เอาใจเราไปเรื่อยๆ ซึ่งคอมเมนต์เนี่ยก็ประมาณนี้คุณผู้ชมก็ประมาณว่ากามินเนี่ยมาเล่นละครหลอกคนไทยว่ารักแน็กแล้วก็โกยเงินกลับประเทศตัวเอง พอได้เงินไปก็ถีบหัวส่ง ในขณะที่อีกมุมค่ะก็ออกมาป้องกามินนะคะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครตายซะหน่อยทำไมคนไทยถึงต้องมารุมด่าเขาเขาแค่ไม่รักกันก็แค่เลิกกันแค่นั้นก็จบค่ะ